ผมจะมากินเจลลี่ลูกปลากันนะครับ
ครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้นะครับได้เยลลี่นะครับ แต่ก่อนจะเหมือนเยลลี่ลูกตานะครับ แต่ตอนนี้จะเป็นเยลลี่อะไร
เออตาตา ลูกโลก
รูปรูปโลกนะครับเอาละครับ
กินอะไรหอมๆอ่ะ
หอมไหมครับ ไม่มีกลิ่นใช่ไหม
นี่
เออเอาลองดมดูครับว่ามันกลิ่นยังไงครับ เป็นยังไงครับ
เออ
อืมมันไม่น่าจะไม่มีกลิ่นอ่ะ
กลิ่นมันขมอ่ะ
พี่มีแกะเองได้ไหมครับ
ไม่ได้
หรือให้พ่อแกะให้อ่ะ
มันแข็งอยู่
ให้พวกให้
ไม่แข็ง เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อ๋อ รูปโลกมันเป็นแค่ตัวฝาสติกเกอร์
เฮ้ย มันเป็นแค่ฝาครับ แต่ว่าข้างในมันเป็นเหมือนเรื่องสีเหลืองเฉยๆ
สีล้วน ระวังนะอยู่ โอ้โฮ
โอ้โห กินขนาดคำใหญ่ทั้งหมดเลยเหรอครับ เป็นยังไงครับ โอ้โห
เดี๋ยวครับพูดยังไม่ได้ครับเต็มปาก บีกินยังไม่ได้นะครับ
น้องครับ
เพราะเดี๋ยวติดคอ
เราก็เอาไปทิ้งขยะนะครับแบบนี้นะครับ
ว่าว่า
เป็นยังไงบ้างครับ
ว่า
โอ้ยังพูดไม่ได้ครับตอนนี้ครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยวครับโอ้โหรสชาติเปรี้ยวนะครับ
เปรี้ยว บีดูพี่เลยครับ
เต็มปากเต็มคำเลยครับ
อ้าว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 
เปรี้ยว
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 พ่อขอน้ำหน่อยครับ
อ๋อ เดี๋ยวน้ำให้นะครับ
อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวมากนะครับ
โอ้โฮรสชาติเปรี้ยวมากใช่ไหมครับ?
ป๊าป๊า เปรี้ยว
อยาก อยากกินอีกไหมครับ?
ไม่
ไม่
ไม่เลยครับเปรี้ยวเลยครับขอกินน้ำครับ
เปรี้ยวเลยครับ
โอ้ไปล้างมือด้วยนะครับ
โอเค เราจะไม่กินอีกแล้วครับ เพราะว่ามันเปรี้ยวมากนะบีบอก
มีไปไหน
ส่วนคนไหนชอบเปรี้ยว ๆ ก็สามารถกินได้ แต่ว่าต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะครับ
เออ
เดี๋ยวจะติดคอได้ โอเค บ๊ายบาย
ส่วนวันนี้แค่นี้ครับ บ๊ายบา ย
บ๊ายบายครั
มีบ๊ายบายนะครับ
บ บีบีบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
พี่ navee บ๊ายบาย.
อืม